เชิญครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการมีโอกาสดีครับจะมาขอคำแนะนำกับอาจารย์เนนแอร์จอมขมังเวทนะครับท่านผู้ชมก็มาพบกับท่านได้เลยนะครับห่างหายกันไปบ้างนะครับก็ยังมาเหมือนเดิมรายการนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวมาใกล้ๆกับอาจารย์นะครับท่านผู้ชม
ครับ เชิญครับ
เรื่องราวต่างๆที่เราจะ นำเสนอนะครับเรื่องของจิตและวิญญาณต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์เป็นผู้แนะนำต่างๆวิญญาณต่างๆเรื่องราวต่างๆแม้แต่เรื่องของ เกจิอาจารย์หรือปลุกเสกพระนะครับว่ามีวิญญาณมีจิตไหมคนอื่นจะหลอกเราไม่ค่อยได้แล้วเดี๋ยวนี้นะครับเทคโนโลยีเขาทันสมัยนะครับจะมีวิญญาณหรือไม่มีวิญญาณเนี่ยจะสิงเข้าไปอยู่ในวัตถุมงคลแต่ละชิ้นได้หรือเปล่า
มีพลังไหม
เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กัน นะครับ
ครับผม
แต่สมัยก่อนนี่เขาจับเป็นพลังนะอาจารย์เนาะ
ครับผม
อันนี้เราเราจะมีเครื่องสแกนเลยว่าของใครแน่ของใครไม่ดีใครเป็นปูนเปล่าๆหรือจะมีวัตถุมงคลอยู่ในนั้นหรือจะมีสิ่งดีๆอยู่ในนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปตัดเข้าตัวนู้น โอเค หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เปิดตู้กระจก ขออนุญาตเปิดตู้กระจกเองเลยนะครับวันนี้ วันนี้อาจารย์บอกว่าให้ดูแลวัตถุมงคลเปิดตู้เองเลยว่ามีอะไรบ้างท่านผู้ชมที่สนใจนะครับติดต่อทางสำนักอาจารย์เนนแอร์ได้นะครับติดต่อกับผมได้เลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมจะอธิบายให้ฟังนะครับ นี่นะครับ นี้ใช้สำหรับเล่นการพนันแล้วก็ เล่น ค้าขายได้นะครับท่านผู้ชมค้าขายได้แล้วเล่นการพนันต่างๆได้นะครับอันนี้เหมาะสมสำหรับคนที่ชอบในด้านนี้ไสยศาสตร์นะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมได้ชมนะกลิ่นหอมเลยนะฮะเอ่ออันนี้ที่สำคัญที่เขาสุดฮิตกันอีกทีหนึ่งอย่าให้ดูอันนี้ฮะอันนี้หาดูยากนี่คือสยองกันนะฮะเนี่ยของดี ของดีเหมือนของน่ารักนี่แหละฮะเหมือนของนี่แหละนะแต่เป็นของขลังนะเป็นของขลังเป็นไสยเวทวิญญาณพร้อม ท่านผู้ชม เนี่ยเขาเรียกว่าโลงต่อวิญญาณอันนี้ฮะโลงต่อวิญญาณ นะครับใครที่มีปัญหาต่างๆหรืออะไรต่างๆใช้อันนี้ไปนะแก้เคล็ดแก้บางอย่างได้นะครับอันนี้อันนี้ลูกอม นะครับเป็นลูกอม นะครับท่านผู้ชมมีของเยอะนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นประหลัดขิก นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะอันนี้จะเป็นประหลัดขิก เป็นหินไม้ นะครับ นะครับเป็นเป็นไม้นะครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับผมจะหยิบทีละชิ้นให้ว่ามีอะไรบ้างนะครับที่น่าชมน่าดูนะครับและยังเดี๋ยวอาจารย์เขาจะออกออกขุนแผนอยู่นะฮะแผน ขุนแผนมหาโชคมหาลาภมหาเสน่ห์นี่แหละครับที่จะออกเป็นวัตถุมงคลแต่รุ่นเก่าๆก็มีอยู่นะครับรุ่นเก่าอ่ะก็ก็เก่านะองค์ก็ราคาสูงนะราคาสูงถ้ารุ่นเก่าราคาเป็นหมื่นนะถ้ายุคนี้สมัยนี้ราคาแบบนั้นคนใช้ยากหาเงินยากนะก็จะออกราคาเป็นร้อยให้ท่านผู้ชม ฟังอันนี้เป็นดอกจัน นะ อันนี้ก็ นะครับท่านผู้ชมดูคร่าวๆนะไม่ได้ดูเยอะขนาดที่เข้าไปแกะถุงขนาดนั้นนะครับเพราะขี้เกียจใส่เหมือนกัน นี่เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งของท่านนะครับเหรียญในแอร์นั่งนั่งยันขา นะครับรุ่นหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเป็นรุ่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูตู้นี้ต่อครับท่านผู้ชม เปิดดูทีละตู้ให้ผู้ชมได้ชม นะครับ ว่าของวิเศษมีอะไรบ้างนะอันนี้อันนี้ที่เขาทำนะฮะ นี่เป๋อฮะ อันนี้โอ้โหเขาคอเดียวจำไหม นะไอ้เป๋อ เป๋อ นะครับ คุณเป๋อนางเป๋อนี่เขาเรียกกันไอ้เป๋อใหญ่ที่เป็นเป๋อใหญ่ที่เป๋อเล็ก อันนี้เป็นเป๋อเล็ก วัตถุมงคลแต่ละชิ้นอยู่ที่นี่นะฮะเป็นมีพลังมีพลังหรือมีจิตวิญญาณ นะครับจิตวิญญาณนะครับหลายหลายอย่างนะครับ แล้วก็มีวิชาความรู้ อืออันนี้เบี้ยแก้ไม่แก้ไม่ได้ไปพูดถึงนะครับ เขาดีอยู่แล้วเบี้ยแก้นะฮะ นี่หุ่นพยนต์ครับ นี่เป็นหุ่นพยนต์ เป็นปอกตะกรุดนะเป็นปอกตะกรุดแต่ก็ทำเป็นหุ่นพยนต์นะครับผู้ชม มีทั้งตัวตัวแดงตัวขาวนะมีตัวหญิงตัวชายอันนี้ตัวหญิงอันนี้ตัวชาย ปอกตะกรุดหุ่นพยนต์เนี่ยหุ่นพยนต์เนี่ยเขาเสกเสกตรงพันได้นะที่ที่เสกเนี่ยไม่ได้เขียนยันแต่พันได้เสกเอาบางบางที่บางรายนี่ก็ใช้ใช้ใช้ผ้าใช้ผ้าแต่ละอย่างคือสุดขลังเลยครับพูดพูดแค่นี้คงเข้าใจสุดขลังใช้ผ้ามาพันหรือได้ต่างๆฮะ จะจะแตกต่างกันไปนะครับอันนี้ก็จะมีหลายๆอย่างเดี๋ยวดูมุมนี้มั่งฮะ หลายอย่างจริงๆนะครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับผมจะให้ผู้ชมชม นะครับ นี่มาด้านนี้ดีกว่า มาด้านนี้มั่งที่ท่านผู้ชมว่ามีอะไรมั่งนะฮะเนี่ยนี่ มหาเสน่ห์ตั้งล้วนๆเลยตรงนี้นะผู้ชมมหาเสน่ห์ล้วนๆเลย ผมจะให้ท่านผู้ชมดูอันก่อนอันนี้ไม่ต้องไปดูก็ได้เป็นกุมารเอาดูก็ได้ไหนๆมาแล้วต้องดูให้หมดนะเดี๋ยวท่านจะว่าเอาเออดูของไม่หมด อันนี้เป็นตู้รีโมทนะครับนี่ เป็นกุมาร อันนี้เขาทำจำลองนะไม่ใช่ของจริงนะ นะ นี่ เป็นกุมารหรือยักษ์รักยมนี่แหละ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับอันนี้เป็นเสือ หนังเสือเนี่ยฮะหนังเสือ นี่หนังเสือเนี่ยหนังเสือหรือหนังอะไรไม่ทราบราคาสามหมื่นนะฮะเนี่ย สุดยอดของขลังเขานะครับแล้วก็มีรูปท่านอยู่รูปเนแด อันนี้อันนี้เป็นรุ่นเก่าเลยฮะรุ่นเก่าอยู่ ต่างประเทศหรือเมืองจีนนั้นชอบนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยท่านชอบชอบชอบบูชา นะครับอันนี้ก็เป็นน้ำมันพาย น้ำมันว่านน้ำมันพาย นะครับ น้ำมันพายจะมีหลายแบบแล้วก็จะมีหลายไซส์มีทั้งของเก่าของใหม่ นะครับอันนี้อันนี้อันนี้ของเก่า คือหลอดเก่าเมื่อสมัยก่อนเลย นะเนี่ย น้ำมันพายนะครับอันนี้ก็เป็นไอ้ขี้ผึ้ง นะครับขี้ผึ้งในนี้ ขออนุญาตเปิดนิดนึง ขี้ผึ้ง นี่สายขี้ผึ้งสายลุงนะอย่างเงี้ย หลายสี นะครับก็เป็นสีผึ้งมีหลายแบบ มีหลายเคสมีหลายแบบนะ นี่หญิงหยางฮะ เอ้ยหญิงหญิง เรียกผิดเรียกถูกยุ่ง นี่อันนี้ นี่ก็เป็นสีผึ้งเหมือนกันนะครับ สีผึ้ง นี่ถ้าฝังกุมารทองหรือฝังโลหะลงไปมันจะเป็นสีอย่างนี้สีแดงๆนี่เป็นสีผึ้ง สีผึ้งก็มีหลายแบบนะบอกบอกให้สีผึ้ง แล้วแต่ว่าจะไปใช้กับอะไร อันนี้ก็สีผึ้ง อันนี้เป็นพ่อแก่ พ่อแก่ฝังอินด้วย อินอิงอินอินอิงหญิง นะฮะแล้วก็ยังมีพวกสีผึ้งต่างๆนะครับ ที่เอ่อแพ็กกิ้งจะเปลี่ยนเปลี่ยนแตกต่างกันไปนะท่านผู้ชม เนี่ยอย่างเงี้ยจะจะแตกต่างกันไป อันนี้ราคาอยู่ที่หมื่นห้า นะครับ ของดีหายากนะครับ ต้นใช้ได้นานอย่างเงี้ยนะเขาเรียกเป็นวัตถุมงคลต่างๆมามหาเสน่ห์นะครับพวกว่านพวกสมุนไพรตรงเนี้ยนะครับท่านผู้ชมเรียกว่าท่านผู้ชมเอาไปใช้ได้นะครับใครที่สนใจแล้วก็อยากจะไปใช้เรื่องราวของเมตตามหานิยมต่างๆนะครับแล้วก็มีกุมารทองนะฮะ กุมารทอง นี่เสกมาหลายปีนะครับ ก็ยังมีอีกหลายอย่างนะท่านผู้ชม
ในกล่องสี่เหลี่ยมอะไรครับ
ที่เหลี่ยมไหนเป็นพระนะ ที่เหลี่ยมนี่เป็นพระนะครับแล้วข้างล่างก็จะเป็นพระนะครับก็เป็นสีผึ้ง
กล่องสี่เหลี่ยม
นะ
กล่องสี่เหลี่ยมนู่นนะมั้ง ลง
เป็นพระ
นั่นน่ะ อันนี้มากกว่าเนี่ย นี่ นี่
นะเขายอมนิยมเล่นกัน
อืม
นี่
ตัวนี้ใช่เปล่าครับ
ตัวนี้ครับ
ใช่ใช่ตัวนี้เปล่า ครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชม ใช่ใช่ตัวนี้เปล่าครับ
อันไหนฮะ สี่เหลี่ยมไหนครับ เป็นวัตถุมงคลของอาจารย์เทนแอร์ฮะ
แชทไลน์มาได้เลยครับ ไลน์มาได้เลยครับเอออันนี้ใช่สี่เหลี่ยมนี้เปล่าครับ อ่ายังไม่ตอบ
สี่เหลี่ยมนี้เหรอ
อืม เป็นอะไรเป็นอะไรอีก
เนี่ยลงต่อวิญญาณใช่ลูกกรอบแบบลงต่อวิญญาณ
ลูกกอกไหม ใช่ปะ ลงต่อวิญญาณนะครับ
นี่ครับคุณจะทำอะไรครับ จะเอาไปทำอะไรครับ อันนี้เป็นวัตถุของอาจารย์เดนแอร์ครับในตู้ทั้งหมดเลยที่ผมดูอยู่ตรงนี้ดูแลอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอยากจะได้อะไรจะเป็นสีผึ้งกดให้ก็ต่ำหน่อยจะเป็นสีผึ้งอะไรพวกนี้จะมีนะฮะคุณใช้รุ่นไหนอยู่รุ่น พีพศมันจะแตกต่างกันไปนะครับเนี่ยอันนี้ออกใหม่นี่ออกเก่านี่ก็จะแตกต่างกันไปนะมีหลายเคสหลายพศรวมๆกันไปแล้วมีของแรงของไม่แรงของดีของไม่ดีปนกันไปนะครับท่านผู้ชมอยากจะได้แบบไหนนะครับบอกครับมีตะกรุดนะฮะตะกรุดนี่เป็นของเก่านะฮะของเก่าแก่ของท่านเลยเมื่อสมัยนู้นเลยนะครับ นะตะกรุดพวกนี้ฮะ ผู้ชมอยากได้อะไรบอกนะครับเรา
หานิยมนะครับตรงนี้ราคาเท่าไหร่สีสีม่วงสีม่วงอ่าสีม่วง
เออเนี่ย อันนี้นะอันนี้อันใหญ่หน่อย
อันนี้
นะครับอันนี้ผสมว่านร้อยแปดนะครับราคาอยู่ที่
อ่าอันนี้ หนึ่งพันหนึ่งพัน
หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทครับ
อ่า เปิดให้ลูกค้าดู
เขียนที่อยู่บอกมาได้เลยครับอันนี้ฮะของแท้ของจริง
นะครับโอ้โหนี่
เต็มไปด้วย นะฮะ เมตตาบารมีนะครับการที่ จะเช่าซื้อเช่าหา นี่นะเดี๋ยว
จะมีจะมีคาถาไปด้วยเนาะ
มีครับมีคาถาให้อยู่นะครับมีคาถาอิทัตตมาพุทธสามินะชาวิตินะโมพุทธายะโอมสวาโหติดครับมีคาถาให้นะฮะ
ไปค้าขายหรือไปติดต่องาน
ใช้ได้หมดฮะเป็นเซลล์เป็นนักร้อง
เท่าไหร่เมื่อกี้นี้
หนึ่งพันบาทครับ
หนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาทนะครับท่านผู้ชม
ติดต่อมาได้นะครับ
นะครับน้ำมัน
สนใจไหมฮะ
น้ำมันน้ำมันล่ะน้ำมัน
น้ำมันน้ำมันนะน้ำมันมีหลายราคามีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะฮะน้ำมันอยู่ที่สามพันครับ
น้ำมันพลาย เออ เนี่ยครับไม่ใช่ของเล่นๆนะครับ
เนี่ยของแรงทุกตัวฮะเอ้ยทุกองค์ครับ อยู่ที่สามพัน
นี่อันนี้นะครับ
สามพันห้าพันนะครับมีมีให้เลือกฮะ นะครับท่านผู้ชมอยากได้อันไหนบอกนะครับ อันนี้ก็จะมี กุมารทองลงไปนอนในนี้
กุมารด้วย
กุมารทองจะนอนอยู่นี้ อันนี้
เนี่ยครับคู่กัน กุมารทองและกุมารีใช่ไหม
ใช่ใช่อิงอิง
ใช่ไหม อิง
แล้วคู่กันคืออิงฮะ
อิงนะครับ
อินกับอิง นะครับท่านผู้ชมอยากได้อะไรบอกฮะราคาตอนนี้มีมีให้เช่านะครับอยู่หน้าตู้อยู่นะครับตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ผ่าน YouTube แฟนเพจเก้าสิบล้านวิว
นี่อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นสีผึ้งเหมือนกัน
อ่าสีผึ้ง
แต่ขนาดใหญ่หน่อยนี่ขนาดใหญ่หน่อยไซส์ใหญ่หน่อย
โอ้โห
นะแล้วพุทธคุณ
นะครับ
อยู่ที่ สามพัน ครับ
ครับติดต่อที่พี่ดีเพชรเลยนะครับ
โทรติดต่อได้ครับติดต่อได้เลยครับต่อที่นี่ละเข้าไปเมลได้เลย นะครับ
หรือมาที่สำนัก
ยังไงก็ได้
เนนแอร์นะครับ
เชิญครับ อยากได้อะไรครับบอกนะครับยังอยู่ในหน้า
เอ่อพี
หน้าไลน์อยู่ค่รับ
พี่ภาวรินทร์สร้อยน้อยบอกว่าในกล่องสี่เหลี่ยม อะไรครับพี่
เหลี่ยมไหนอะ
ก็ไม่รู้น่าจะเป็นนั่นนะตอบไปแล้วนะครับดูไลฟ์สดเลยนะครับ
ที่ ที่เหลี่ยมที่ที่เหลี่ยมเป็นพระก็มีนะ
อืม
สี่เหลี่ยม เป็นพระก็มี ชมอยากได้อะไรล่ะครับ มีวัตถุมงคลหลายอย่างนะเราอธิบายไม่ถูกและบอกไม่ถูกนะครับ ว่ามีมีมีเยอะนะครับ ท่านผู้ชมฝากข้อความหรือโทรบอกได้นะโดยมากอาจารย์เขาจะถนัดเรื่องสีผึ้งกับน้ำมันมหาเสน่ห์หรือน้ำมันพายอะไรประมาณนี้นะจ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 ะถูกขังอยู่ถ้าอย่างอื่นก็เป็นส่วนรวมที่มีมวลสารที่เขารวมไปประกอบอยู่ตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ มันเห็นมันอ๋อได้ได้
นี่นะผมผมมันจะอย่างเงี้ย
ใช่ขา
ทุกที่อะอาจารย์อาจารย์เนี่ยอาจารย์อาจารย์อะไร
ได้ได้ ก็เหมือนกันนะครับผมก่อน
เหมือนกัน ไอ้ผ้า
คนอื่นไปไอ้อาจารย์ก็มาทำข่าวหนังสือก็มาทำผมก็ไป
เป็นไงเนี่ย
แล้วทีไปนี่มาแปดพันนี่มาหมื่นกว่านี่มาพอถึงผมบอกเฮ้ยตังค์หมดว่ะ
ครับ
เออเองเอาเอาพาสปอร์ตใช่ไหม